สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูบรรยากาศนะครับ ก่อนวันอบรมนะครับ ก่อนวันอบรม ศูนย์ฝึกอบรมของเรานะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับพี่ๆที่จะเข้ามาอบรมนะครับ การติดตั้งปั๊มสูบจ่ายน้ำเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน บรรยากาศนะครับ บรรยากาศไอ้ตรงนี้หลายคนเคยเห็นแล้วแหละนะครับ เคยเห็นละเคยเห็นกันละตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนู้นน่าจะเป็นการต่อท่อดูด
ต่อแบบอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
ต่อแบบอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ต่อไม่รู้จะโดนด่าไหม
ต่อทำศูนย์เรียนรู้เนาะ
งงเลยครับ งงเลย
เอาไว้เรียนรู้นะวันนี้
อันนี้เราเอาไว้เรียนรู้นะครับ เราติดตั้งปั๊มสองตัวนะ ตรงนี้ที่มีเห็นอยู่นะครับ
อืม
ก็ตัวนี้ดูดเสร็จก็จ่ายออกไปเลย มีสามารถทดสอบแรงดูดได้ แรงดันได้นะครับ
อืม
ชุดนั้นก็เหมือนกัน ต่อเสร็จแล้วก็เอาไปกรองน้ำที่เป็นกรองแบบออโต้เลยนะครับ
อืม
กรองล้างกลับเองได้อัตโนมัติ แต่มีความพิเศษขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าตรงเนี้ยตรงท่อดูดนะของปั๊มตัวนี้นะ
อืม อ่า
มันจะมีสามทางต่อตรงนี้มานะครับ
<laughs>
ต่อมาทำไมนะ
เออ
อันนี้เราก็จะเอามาทำเพื่อทดสอบดูนะครับ เป็นเอาปั๊มของตัวนู้นนะ
เออ
เนี่ยปั๊มปั๊มสองแรงตัวนู้นไอ้ปั๊มสามแรงสองนิ้วตัวนู้นนะ
อ่า
ดูดน้ำปุ๊บแล้วก็ให้ส่งมานี่ แล้วก็มาส่งให้ปั๊มตัวสามแรงตัวนี้อีก
อนุกรมปั๊มว่างั้นเถอะ
อนุกรมปั๊มพูดง่ายๆเพื่อเพิ่มแรงดันแต่มาดูว่ามันเพิ่มแรงดันจริงไหม
เออ เออ
น้ำจะได้ไหมนะครับเราจะเอามาทำให้ดูนะครับแต่ว่า
เออ ครั้งก่อนก็เอามาติดไว้ตรงนี้ไม่ใช่ข้างหน้าแล้วลูกไอไอผู้เข้ารมก็บอกว่ามันขึ้นแรงดันจริงหรือเปล่า
อ่านะอันนี้เราก็
อันนี้ต่อให้ดีๆใหม่แล้วนะ
อันนี้ต่อต่อให้เห็นเห็นภาพขึ้นมานะครับจะเพื่อให้ใช้ปั๊มได้ทั้งสองตัวนะตรงนี้
อืม ให้ใช้ให้ใช้ปั๊มด้วยสองตัว
ใช่
ใครมาอบรมรอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูปั๊มระบบล้างกลับอัตโนมัติมันอัดล้างได้จริงไหมนี่
นี่ล้างได้จริงครับ แต่ว่าต้องเป็นต้องเป็นปั๊มตัวใหญ่นะ
เสียแล้ว เอาต้องปั๊มตัวใหญ่ใช่ไหม
ปั๊มตัวใหญ่หน่อยเพราะว่าอันนี้ปั๊มตัวใหญ่หมายถึงว่ามันต้องมีทั้งมวลน้ำต้องมีทั้งแรงดันหน่อยนะครับ ในการจะทำให้ตัวกลไกของตัวกรองที่ล้างอัตโนมัติอ่ะได้ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราใช้ปั๊มแรงดันสูง
อืม
น้ำมันน้อย มันไม่สามารถโฟน้ำที่จะเปิดกลไกมันได้นะครับ
ก็คือไอ้ไอ้ตัวแบบออโต้อะเนาะ
ใช่
ไอ้ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบแบบล้างกลับอัตโนมัติ
หัว auto นะตัวนี้นะ backwash auto backwash ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ
อืม มันมีสองแบบนะมันมีแบบกึ่งอัตโนมัติกับอัตโนมัติเนาะ
ใช่
อันนี้ถ้าใครอยากเรียนรู้เข้ามาเรียนนะครับ
อันนี้จะเป็น auto
มามาดู แต่ว่าบางทีมันต้องมีแรงดันในการในการเปิดวาล์วมันใช่ไหม
ใช่ ต้องมีแรงดันนะแรงดัน
มันเหมาะกับจริงๆมันเหมาะกับปั๊มตัวใหญ่นะ
เหมาะกับปั๊มตัวใหญ่นะครับ ระบบใหญ่นะ
สิบแรงขึ้นไปอะนะ
ใช่ครับ ระบบใหญ่
หรือไม่ก็ต้องมีวาล์ววาล์วหลีข้างหน้าน่ะไอตัว
อันนี้อันนี้มัน
settling valve อ่ะ
อันนี้จะเป็น settling valve นะครับ
settling valve ใช่ไหม
นะ settling valve นะ ตัวนี้ความลับ
คือเหมือนกับแรงดันให้ตัวมันดีก่อนใช่ไหม
เป็นความลับของระบบ auto นะครับกรองล้างกลับ auto แล้วนะตัวนี้นะเป็นความลับ
<laughs> ต้องมี settling valve
นะ นะครับ
อ่า ให้แรงดันมันอยู่ก่อน
ใช่
อันนี้เราก็ดูบรรยากาศนะไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้นะบางคนอยากจะรู้ว่ามันทำอะไรวะ
อันนี้เราก็ แค่ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงพื้นที่
ปรับปรุงปรับปรุง
ทำให้ไอ มีเอ๊ะนะ
เอ๊ะ
มีเกิดความเอ๊ะอะไรวะนะ
อืม
ได้เยอะขึ้นนะครับนะ
คือรอบที่แล้วคนมาอบรม อ่า บางทีมีคำถามเยอะเนาะ
ครับ
คำถามคำถามเกี่ยวกับปั๊มเยอะ เราก็เลยต้องทำตัวนู้นตัวนี้สำเร็จให้ถาม อาจจะไม่ให้รื้อแล้วนะ รอบก่อนมารื้อแล้วก็เละเลยใช่ไหมครับเนี่ยรื้อเล่นรื้ออะไรนะ ก็เรียนรู้นะ อันนี้ถือว่าเป็นเรียนรู้นะ ไม่ได้ต่อใช้จริงนะครับ
ใช่
ต่อผิดต่อถูกด้วยนะบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวบอกว่าเอ้ยทำไมต่ออย่างนี้ บางอันมีแบบผิดให้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าถูกหมด
อันนี้เป็นปั๊ม single single phase เราก็จะเอามาแปลงให้ใช้กับอินเวอร์เตอร์ให้ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้นะ ตรงนี้ก็
อืม
อยู่ใน เนื้อหาการสอนนะ ตรงนี้นะครับ
แปลงปั๊ม
แปลงปั๊ม single phase
single phase ให้ใช้
ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านธรรมดา
อ่า
ให้ใช้กับปั๊มโซลาร์เซลล์ให้ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ
อ่า
ตรงนี้แล้วก็ยังใช้กับไฟบ้านเดิมได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องมีการแปลงนิดนึงนะครับ
อืม นี่มีตู้ของอันนี้
อันนี้เป็นตู้นะครับ
โฆษณาให้หน่อยดิ
อันนี้เป็นตู้ของมิซูนะครับมิซูนะซุปเปอร์ปั๊มนะ
มิซู ซูเปอร์ปั๊มตัวใหม่นะอินเวอร์เตอร์เขานะ
ซุปเปอร์ปั๊มนะครับ ตรงนี้
อืม นี่มีที่เขามาเราก็มาต่อไว้ให้ดูนะ
เอามาให้ทดสอบ
แล้วตู้นู้นเป็นอินเวอร์เตอร์ของอะไรวะ
อันนี้เป็นของพราวทาน
เอาทานก็มีนะ
อ่า
ถ้ามาก็จะเห็นอินเวอร์เตอร์หลายแบบนะเราขายทุกแบบนะ
อืม
มีทุกแบบแล้วไปดูของอีกของอีกอันหนึ่ง
แล้วก็ อันนั้นก็จะเป็นของ
ที่มาเอาลงกับเราตอนนั้นน่ะ ชื่อแกชื่ออะไรนะ
พี่เตงครับ
พี่เตงเนาะ
โมกุนะครับ อันนี้ก็
เออเผื่อพี่เขาดูอยู่นะ
ควบคุมได้ถึงปั๊มขนาดห้าแรงนะครับ
ภาษาไทยด้วย
ใช่ แล้วก็ตัวนี้จุดเด่นนะครับ สามารถใช้กับปั๊ม single phase และปั๊ม three phase ได้เลย นะครับ
ได้เลย
ได้เลยนะ
ไม่ต้องแปลงเหรอ
แปลงเหมือนกันแต่ว่าการแปลงจะค่อนข้างง่าย เพราะว่าเขามีฟังก์ชันหาขั้ว อาร์ เอส ซี
อืม
นะ หาขั้ว อาร์ เอส ซี ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องวัดให้ยุ่งยากนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็น่าสนใจ
แล้วก็มีของพี่พี่เก่งแดดดีด้วยนะ
มีของพี่เก่งแดดดีนะครับแดดดีนะ
อืมที่ที่ที่ส่งมาให้ดูนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็
แล้วก็ของมีแม็กด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม ผมจำได้ทุกคนนะที่มา
ก็ตรงนี้มีพื้นที่ว่างอยู่นะ
ฮะ
มีพื้นที่ว่างอยู่นะตรงนี้
มึงจะไปเล่นเหรอ มึงจะนอนเล่นเหรอ
มาติดตู้ control เพิ่มได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
นี่นี่นี่ตัวนี้ที่บอกว่าปั๊ม single phase นะ ตรงนี้นะครับ เราจะต้องแปลงนะเดิมๆแล้วมันจะมีสามสี่เส้นอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราก็จะต้องแปลงอ่ะพวกนี้ให้เหลือสามเส้นแล้วมันจะต้องวัดขั้วให้ถูกต้องนะนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าต่อผิดเนี่ยเป็นอันตรายต่อปั๊มน้ำนะครับ เป็นอันตรายต่ออินเวอร์เตอร์
ก็ก็คือ จริง ๆ แล้วอินเวอร์เตอร์อ่ะมันใช้ไฟเหมาะกับปั๊ม three phase ใช่ไหมครับ
เหมาะกับปั๊ม three phase
แต่ว่าปั๊มเรามันดันเป็น single phase
ใช่ที่มีอยู่แล้วนะหน้างานไหนที่มีอยู่แล้ว
ที่มีอยู่แล้ว
ก็ไม่ต้องไปซื้อปั๊มใหม่
แต่ถ้าแต่ถ้ายังไม่มี
ครับ
อย่าไปซื้อ single phase
ซื้อ three phase ไปเลย
ซื้อ three phase ไปเลย
จบกว่า
อ่าหรือถ้าจะไปเล่นก็ไปเล่น
นะครับ
อ่า ดี ซี ก็ไป ดี ซี ไปเลย
ใช่ครับ
ถ้าซื้อใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ของเรามันจะเป็น
ปั๊ม
ปั๊ม เอ ซี
เอ ซี นะครับ เอ ซี
three phase
three phase จะเป็นพวกซูเปอร์ปั๊มจะเป็น อีบาร่าคาบิด้าได้หมดเลยนะที่เป็นเอซี
คาบิด้า หลายหลายแบรนด์ที่ดัง ๆ นะใช้ได้หมดเลย
นะครับ หรือจะเป็นปั๊มจีนก็ได้นะครับ
ใช้ได้หมดเลยนะ
ใช้ได้หมดครับใช้ได้หมด
นี่ของของอีบาร่าเนาะที่เรามาต่อนะ
อันนี้อีบาร่าครับเฮ้ย
แล้วก็แปลงเล่นหมดละ
อันนี้อีบาร่าอีบาร่าเนาะ
อีบาร่าอีบาร่า
นี่ก็อันนี้ก็อันนี้ก็แปลงนะแปลงถอด
อืม
cap start ออกนะครับถอด cap start ออก
แม่แต่เนี่ยนำเสนอตรงนี้เลยเนี่ย มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็เลยแบบว่า เอ้ย อะไรวะ เอ๊ะ แม่งแปลกตาดีว่ะ
งง
โดนด่าอีกหรือเปล่าเนี่ย
งงงงงง
ผิดหลักวิศวกรรมแล้วเนี่ย
นะ เหรอผิดนะ
เอาไปต่อท่อดูดแม่แม่ทำเล่นๆนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้จริงนะครับ
ทำให้ดูนะครับทำให้ดูนะทำให้ดูนะ
อย่าไปซีเรียสนะครับ อืม ก็คือหลักการที่ช่างโป้บอกเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าเผื่อเรามาเรียนรู้นะ ปั๊มตัวที่หนึ่งอะดูดขึ้นมานะครับ ดูดขึ้นมา อ่า แล้วก็จ่ายออกไปเลยเนี่ย น้ำมันได้เท่าไหร่โดยใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ กับโจทย์ที่สองคือ หรือจะเปิดไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ ไปเข้าท่อฝั่งดูดของตัวที่สองเป็นการต่อแบบอนุกรมปั๊ม
เปิดมานี่ ใช่ ลูกปั๊ม
อ่า จะได้เห็นว่าอนุกรมปั๊มแรงดันมันขึ้นไหม เราจะรู้ได้ไง เรามี pressure gauge บอกนะครับ เรามี pressure gauge อยู่นะครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวทำ support นิดนึงก็กรอกน้ำ test ได้ละ
อ๋อทำฟับขอบให้นิ่งแล้วก็กรอกน้ำ test เนี่ย
ใช่
ช่างแบ้ก็ กำลังเชื่อมอยู่นะครับ
ครับอันนี้เป็น ข้อต่อที่เราต่อนี่เป็นข้อต่อ อี เอฟ นะเนี่ย ตัวใหม่เนี่ย
ข้อต่ออี เอฟ นะ อย่างแพงเลยนะ
อี เอฟ คือ Electrofusion นะ
ไม่ใช่ดิ อย่างดีพูดผิด
ท่อท่อ เอช ดี พี อี ท่อ เอช ดีพี
เอ้า
อี
ใช้กี่ตัววะเนี่ย
อันนี้สี่สิบห้า อ่าใช้สองตัวอันนั้นอีกสองตัวเป็นสี่ตัว
อืม เชื่อมยัง
เชื่อมแล้ว
เชื่อมไปแล้วเนี่ย
เนี่ยเชื่อมแล้วนี่
อืม
เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันเลยคือข้อดีของมันก็ ถ้าอันนี้เราตัดให้ได้ระยะเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเชื่อมทีเดียว
อืม นี่ไงทำเป็นวาล์ว
อันนี้ก็เป็นวาล์วนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ปั๊มคู่นะครับเราก็จะปิดทางน้ำดูดของปั๊มตัวนี้ไว้
อืม
เราก็จะเปิดตัวนี้
ให้ให้ให้เป็นปั๊ม
ให้ให้ให้ปั๊มตัวนู้นน่ะส่งมาส่งน้ำมาให้แล้วก็ปั๊มตัวนี้ก็ดูดน้ำต่อนะครับ
อนุกรม อ่า
นะแต่ประสิทธิภาพของมันเนี่ยบอกตรงๆไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับเพราะว่าเราทำเพื่อทดสอบนะครับเพื่อทดสอบนะเพื่อเรียนรู้นะครับว่าแรงดันมันจะขึ้นจริงไหม
เรียนรู้เรียนรู้ ขึ้นจริง
อ่าประมาณนี้นะ
บางงานก็ใช้จริงกันแหละ มึงไม่ต้องบอกไปถ่อมตัวมากหรอกใช้ทดสอบไอ้เหี้ยไปทำหลายงานแล้วก็คือบางบางงาน
นะ เออ
บางงานไฟมันไม่มีต้องบอกอย่างนี้บางงานไฟ
ใช่
three phase ไม่มีนะครับ
ที่จะไปใช้ปั๊มแรงสูงๆไม่ได้
อ่า มันก็เลยต้องเอาปั๊มตัวเล็ก
นะครับ
ไปแบบ single phase มาอนุกรมกัน
ใช่ใช่
เพื่อที่จะไปขึ้นเขาบ้างเขาก็ต่อกันนะใช้ใช้ใช้จริงก็มีนะ
ใช้จริง
ใช้จริงเขาก็มีบนภูเขาบนอะไรที่เขา
เราเรียกเป็น multi-stage นะครับ modify
สูบ สูบขึ้นไประดับหนึ่งแล้วก็ไปส่งต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วนั่นอะไรนะ
นั่นไหนอันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้เป็นไซโคลนนะครับเอาไว้กรองทรายนะถ้าเกิดว่า บ่อของเรามีทราย
เปิดเปิดวาล์วออกดูดิมีน้ำมีทรายไหมนะเปิดให้ดูดิ
มีไหมเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยอะหมายถึงไม่ได้เคยเห็นนะน้ำมันออกมาเปล่า มันมีทรายไหมน่ะอ๋อมีน้ำอยู่ข้างในอยู่นั่นน่ะ
มีน้ำอยู่ครับ มีแต่
โอ้
มีทรายไหม
ขี้ดินเพียบเลย
ไม่ค่อยมีนะ
มีไหม ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
มันจะไม่มีทรายได้ไงตรงนี้เป็นบ่อน้ำเป็นโคลนนะ ดูดูแหล่งน้ำนะครับเนี่ย
ของเรามันมันมันไม่ใช่บ่อที่เป็นบ่อทรายนะ
มันเป็นดินเหนียว มันเป็นดินเหนียวนะครับ
บ่อทรายบ่อหินอะไรพวกเนี้ยนะ
ประมาณนี้นะครับวันนี้ ใคร ใครว่างก็มาอบรมนะครับเออเรื่อง รอบรอบนี้เต็มนะครับรอบรอบรอบ รอบพฤศจิกาเต็มละนะครับเดี๋ยวเดือนธันวา นะครับธันวาปีปีนี้ปีอะไรวะคิง
หกแปด
หกแปดนะครับธันวาหกแปดวันนี้วันอะไร
วันที่ วันที่เท่าไหร่นะสิบสอง
สิบสองหรืออีกกี่วันวะเนี่ย
สิบสามพฤษภา อ่าอีกอีกสี่วันหรือเปล่าสี่วัน สี่วันนะครับสี่วันอบรมนะครับอบรมตามหลักสูตรนะ
สี่วันอบรมแล้วนะ เออ
หลักสูตรแรกออกแบบและคำนวณระบบน้ำลงแปลงนะครับลงแปลงนะหลักสูตรที่สอง
ออกแบบและคำนวณ หนังสือเสร็จหมดแล้วนะ
นะ
เออ
เต็มหมดแล้วนะ
อ่า
แล้วก็หลักสูตรที่สองก็การติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ
การติดตั้งปั๊มน้ำนี่แหละของผมสอนเองนะ
แล้วก็ พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ
ครับ
ใช้โซลาร์เซลล์มา แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเกี่ยวเนื่องกันเลยนะครับเมื่อเราเรียนรู้การติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารู้การประกอบตู้
ประกอบตู้
control อินเวอร์เตอร์นะครับนะ
อ่า
แล้วก็มาลงลึกกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ทั้งหมดนี้ก็ สอนต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมครับ
หกวัน
หกวันต่อเนื่องกันเลยนะครับ
สอนแต่ต้องต้องบอกอย่างนี้พี่ๆนะที่ใครดูคลิปนี้นะ ความคาดหวังอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมอยากให้ให้มันเป็นการสอนแบบ เป็นเป็นการสอนจากประสบการณ์นะ
ครับ
มันไม่ใช่เชิงวิชาการนะครับไม่ไม่ใช่เชิงวิชาการนะผมไม่ใช่อาจารย์มหาลัยนะครับถ้าอยากเรียนเชิงวิ
ครับ ประสบการณ์จริงๆที่เราไปลงหน้างานมานะครับ
ใช่ใช่มันเป็นการสอนลักษณะเขาเรียกว่าอะไรนะคิง อิงสมรรถนะก็คืออิงจากประสบการณ์เป็นหลักนะครับไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เป็น อ่านั่งดูในตำรานะครับแต่ถามว่าวิชาการมีไหม มีอ้างอิงมาหมดแหละครับไม่ไม่ใช่สอนมั่วๆนะครับก็จะมีอย่างอ้างอิงมีอะไรแล้วเราก็ค่อยไปพิจารณาเอาเองตามความเหมาะสมจากของหน้างานนะครับเพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
เลยนะครับ
นั่นไหนครับเชื่อมหมดแล้วครับ
เชื่อมเชื่อมท่อละ ใครอยากเรียนเชื่อมท่อก็มาได้นะ มีสอนเชื่อมท่อด้วยนะ
สอนฟรีเหรอครับ
มันฟรีอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
สอนในหลักสูตร
อ๋อ โอเค
<laughs> ไม่ได้อะไรดอก สอนเอามันนะจริงๆจริงๆบางคนเนี่ยมาเนี่ยมีกางเต็นท์ให้นอนเลยนะดูบรรยากาศเดี๋ยวผมเปิดบรรยากาศดูนะ แต่ว่าช่วงเดิมแล้วแหละนู่นน่ะควายที่ผมเลี้ยงไว้อยู่มุมนู้นตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ มีใต้ร่มไม้แถวนี้นะครับ บ้านสวนนะมีนอนข้างบ่อน้ำมาแล้วกันนะครับ แต่ก็แถวนี้มีรีสอร์ทอยู่โอ้ไม่ต้องมาลำบากหรอกถ้าใครอยากลำบากค่อยว่ากันนะครับ
ใช่จะออกแนวลูกทุ่งลูกทุ่งนะ
ตอนเย็น เออตอนเย็นเดี๋ยวมีหมูย่างให้กินนะมีมีเนื้อย่างมีหมูย่างให้กินก็ มีตัวอย่างระบบปั๊มให้ดูไม่ได้มีไม่ได้มีแค่นี้นะ ไม่ได้ไม่ได้มีแค่นี้ ใช่ด้านในก็มีเดี๋ยว เดี๋ยวใน อี พี สองดูตอนนี้ต่อเลยนะอันเนี้ยเป็นแนะนำศูนย์อบรมนะครับ เดี๋ยว อี พี สองเนี่ย กดติดตามนะกดติดตามหน่อยเดี๋ยวผมพาเดินดูเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปนี้พาเดินดูเพราะคลิปนี้มันยาวนะผมจะทำเป็น อี พี สองเกี่ยวกับ อ่าอุปกรณ์แล้วกันสถานที่สถานที่นะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินดูสถานที่เรานะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันพี่ๆที่ดูคลิปนี้จบก็จะได้รู้จักเรานะครับว่าจริงๆเราเนี่ย ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างระบบปั๊มน้ำระบบปั๊มสูบน้ำระบบประปาหมู่บ้านนะครับอ่า มีแบบไหนบ้างอะไรยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับฝากกดติดตามดู playlist นี้ได้นะ playlist ศูนย์ฝึกอบรมเรานะครับแล้วก็ ใคร อยาก กดเป็นสมาชิกเนาะสนับสนุนเออกดสนับสนุนหน่อยนะครับมันมันมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะกดสนับสนุนหน่อยเนาะใน YouTube อ่ะ
สนับสนุนครับ
อืม
Subscribe
อ่ามีเครื่องบนไลน์นะผมมีเนื้อหาหลักสูตรประมาณ สี่ห้าหลักสูตรอยู่นะครับที่เกี่ยวกับปั๊มแล้วเกี่ยวกับระบบน้ำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นประปาชุมชนไม่ว่าจะเป็น อ่าระบบปั๊มสูบจ่ายน้ำประกอบตู้ control การคำนวณออกแบบแปลงคำนวณระบบท่อนะครับก็ฝากกดติดตามเพื่อจะดู อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ